หากคุณมีความจำเป็นต้องสนทนากับชาวต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษด้วยแอปพลิเคชัน Line ผมมี 1 ฟังก์ชันของ Line มาแนะนำกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของการแปลภาษานั่นเองมาดูวิธีการใช้งานกันเลย แตะนิ้วไปที่ Line แอปพลิเคชันครับ จากนั้นครับแตะนิ้วไปที่คู่สนทนาของคุณครับ และแตะนิ้วไปที่ช่องสำหรับพิมพ์ข้อความนั่นเอง เมื่อปรากฏหน้าจอตรงนี้ขึ้นมาครับ แตะนิ้วไปไอคอนตัวแรกครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม 4 ชิ้นติดกันแบบนี้นะครับ และคุณแตะนิ้วไปที่แปลภาษาได้เลย จากนั้นครับคุณพิมพ์ข้อความที่เป็นภาษาไทยสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นภาษาไทย ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ ผมจะสนทนากับคนที่เป็นคนพูดภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็จะพิมพ์ข้อความภาษาไทยลงไป แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าผมพิมพ์ลงไปแล้วเนี่ยใช้เวลานานก็เลยขออนุญาตคัดลอกข้อความ แล้วก็มาวางเข้าไปในนี้นะครับ ผมบอกว่าทานข้าวแล้วหรือยัง ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ คุณก็แตะนิ้วส่งไปได้เลย ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าคู่สนทนาของคุณ เขาสนทนากลับมาเป็นภาษาอังกฤษครับ คุณแตะนิ้วตรงนี้เพื่อสลับภาษา และผมขออนุญาตที่จะคัดลอกข้อความตรงนี้มา เนื่องจากว่าถ้าหากว่าไปพิมพ์ก็จะเสียเวลานะครับผมคัดลอกข้อความมา จากนั้นผมวางข้อความเข้าไปในช่องตรงนี้ คุณก็จะเห็นว่าข้อความที่เป็นภาษาไทยคืออะไร ซึ่งแน่นอนครับ มันจะช่วยให้คุณเข้าใจได้อย่างแน่นอนว่าคุณควรจะพิมพ์อะไรกับคู่สนทนาของคุณต่อไป และทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของการสนทนากับชาวต่างชาติด้วยการแปลภาษาในไลน์หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ด้วยนะครับ